สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ นอกจากการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐในการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งแล้วนะคะ ภาคเอกชนก็ได้เข้ามาร่วมแก้ปัญหานี้ด้วยค่ะ อย่างมูลนิธิที่อยู่อาศัยร่วมกับสำนักงานบริหารแบรนด์บริษัท SCG ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ส่งมอบบ้านอยู่กับน้ำจำนวนสามหลังให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่มีรายได้น้อย ที่ตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานรับมอบค่ะ โครงการ Floodway Home บ้านอยู่กับน้ำจำนวนสามหลัง เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานบริหารแบรนด์บริษัท SCG ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด กับมูลนิธิที่อยู่อาศัย มุ่งเน้นช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่มีรายได้น้อย และอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปี บ้านดังกล่าวเป็นฝีมือของนิสิตนักศึกษาร่วมส่งผลงานออกแบบบ้านอยู่กับน้ำเข้าประกวดกว่า หนึ่งร้อย แบบ ด้วยการใช้นวัตกรรมวัสดุทนน้ำในการสร้างบ้านทั้งหลังเพราะปัจจุบันมีประชาชนจำนวนมากที่อาศัยอยู่กับทางน้ำไหลผ่านหรือ floodway และมีผู้มีรายได้น้อย ดังนั้นภาคเอกชนจึงร่วมกันจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งทางโครงการได้นำไอเดียการออกแบบของนักศึกษาที่เข้ารอบสามทีมสุดท้าย มาสร้างบ้านบนพื้นที่จริง ที่ตำบลบางนาอำเภอมหาราชจำนวนสามหลัง โดยใช้นวัตกรรมวัสดุทนน้ำในการก่อสร้างบ้านทั้งหลังพร้อมประกาศผลทีมชนะเลิศ รับทุนการศึกษามูลค่ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท พร้อมเปิดโอกาสให้ไปทัศนศึกษาดูงานที่ประเทศเวียดนามด้วยค่ะ